อือหือดูโป่งข้างครับนี่ Carado วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกเนี่ยนะครับเขาก็มาให้กระต่ายทองนะครับทำการเซตเป็นสปริง เห็นไหมครับเขาตีเป็นโค้งลงมาอย่างเงี้ย กระต่ายทองเขาก็ทำการสร้างเก้าอาร์มนะครับชางใช้ซูเปอร์สามสิบเจ็ด สิบสองจุดห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ไปสองเจ็ดสี่ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวอ๋อเปิดแล้ว โอ้นี่เครื่องอะไรเอ่ยคิวเดีย ว้าวมืดเลยดิ กบดำก็พามาให้ชมอีกหนึ่งแนวทางสำหรับ BIG-M คันนี้
Oh, come on.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงกบดำทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้กบดำพาเพื่อนๆมาชมรถเช่นเคยนะครับ ก็เป็นรถแนวออฟโรดที่เราชอบนะครับแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์นะครับแบ่งปันแนวทางให้เพื่อนๆที่ชอบเหมือนกันได้ ได้ชมนะครับ อ่า คันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะเพื่อนๆนานๆจะเห็นสักทีนะครับ ก็ถือว่าลงตัวนะครับแล้วก็สวยงามตามแบบฉบับออฟโรดนะครับ ต้องบอกว่าออฟโรดที่มันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะเพื่อนๆนะนะครับแล้วแต่เราชอบ แต่งใครแต่งมันนะครับความชอบของคนเรามันต่างกันเนาะอย่างคันนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งแนวที่ ผมก็ดูแล้วมันก็ลงตัวแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็ เป็นรถที่ น้อยคนที่เอามาทำนะครับ ด้วยรูปทรงที่มันใหญ่ไง แต่มันก็ลงตัวนะเพื่อนๆนะก็กบดำมาให้ชมอีกหนึ่งแนวทางนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในปีหน้านะครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจหรือทำเกี่ยวกับ อ่า อะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทุกคนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กระต่ายทองนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่าเป็นไงครับ เจ้า BIG-M เจ้า BIG-M ครับโอ้โห บึกบึนมากเพื่อนๆนะครับ อ่าที่ทองก็มันจะคับแคบสักนะครับ อาจจะมองเห็นไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะครับมันไม่มีมุมกว้างๆให้ผมเดินไง มันก็เลยจะมองดู เขาเรียกอะไรซอฟต์ๆหน่อยนะครับ อ่าคันนี้เป็น BIG-M นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวดูก่อน ต้องบอกว่าเขาก็ใส่อาวุธ ยุทโธปกรณ์เต็มลำเหมือนกันนะครับ โอ้โหดูมี มีไซส์ลงไซส์เรียวมีกาดกันกระทงกระแทกนะครับอือหือดูโป่งข้างครับนี่ ตีตีนไก่เลยนะครับ โอ้ตีตีนไก่ยาวไปทั้งหลังเลยครับ โป่งข้าง อ่าก็เป็นเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะให้ดูนะครับ อืม ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัดตัดกระบะหรือเปล่านะครับแต่มองดูเหมือนตัดนะ หรือว่าไม่ตัดวะ อ่าแต่รู้สึกน้องเขาก็จะเป็น เอฟ ซี กบดำเหมือนกันนะ อ่าชื่อ ชื่อพี่แดงคันนี้นะครับก็โทรคุยกบดำบ่อยอยู่นะครับ กบดำก็ให้ข้อมูลตามที่ อ่ากบดำรู้นะครับก็ คนชอบออฟโรดเหมือนกันนะก็คุยกันถูกคอนะครับอืม วันนี้พี่แดงเขาเอา รถ เขาเขาเคยคันนี้เป็น BIG-M นะครับ เบียร์อันนี้ได้ตัดตูดป่ะไม่ได้ตัด แต่เหมือนมันสั้นเนาะ
น่าจะตัดนะครับ
เออน่าจะตัดอยู่นะ
ตัดตัดครับ
อืมก็มันสั้นอ่ะ
ตัด
อืมโอเคเดี๋ยวกบดำอธิบายให้ฟังแล้วกันให้ช่างเบียร์เขาทำงานแต่ก็พอจะรู้คอนเซปต์อยู่ ครับ คันนี้คันนี้เมื่อก่อนนี้มาทำ หม้อน้ำ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าอ่าพี่แดงเนี่ยเขาถามกบดำนะครับว่าพี่กบหม้อน้ำแบบนี้ดีไหม นะครับกบดำก็ตอบพี่แดงครับว่า เท่าที่กบดำใช้ ถือว่าโอเคนะครับพี่แดงเขาก็เลย เอารถเข้ามาทำที่กระต่ายทองนะครับก็เป็นสไตล์เดียวกบดำนะ นะครับแล้วพี่แดงเขารู้สึกเขา happy ด้วยนะครับ happy ด้วยก็คือเขาบอกว่าจบเรื่องความร้อนนี่จบนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ อ่าเข้ามาทำใหม่นะครับเข้ามาทำใหม่ อ่าจากรถคันนี้เมื่อก่อนเป็นแหนบ เป็นแหนบหน้าหลังนะครับเพื่อนๆโอ้โหจะดูแหนบหลังยาวมากเลย ไม่รู้แหนบอะไรนะครับ อ่า เมื่อก่อนเป็นแหนบครับแล้วรถคันนี้ค่อนข้างจะสูงพี่แดงเขาบอกมันสูง นะครับ ก็ เขาก็มาให้กระต่ายทองนะครับทำการเซตเป็นสปริงแล้วก็เอารถลงนะครับ อ่านะครับเห็นไหมครับ เซตเป็นสปริงจากแหนบนะครับเซตเป็นสปริง ก็บอกพี่เกมมาถ้าเป็นแหนบเนี่ยยังไงก็หนีความสูงไม่พ้นครับ เพราะว่าคัสซีมันค่อนข้างจะ เห็นไหมครับคัสซีมันโค้งลงมาอย่างเงี้ย ลงมานี่แหละนะครับยังไงถ้าทำแหนบรถต้องสูงแน่ แต่นี้พี่แดงเขาก็เลยเมื่อก่อนก็เป็นแหนบอยู่นะครับ เขาก็มาเปลี่ยนเป็น เป็น arm เป็นสปริงก็สามารถที่จะเอารถลงมาได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่ถือว่า balance แล้วนะ นะครับความสูงกับยางสามสิบเจ็ด ถือว่า balance แล้วครับ ความสูงยางสามสิบเจ็ดถือว่า balance นะครับ ก็ทำการกระต่ายทองเขาก็ทำการสร้างเต้า arm นะครับ อ่าชุดนี้จะเป็นชุดของ วี เอ็กซ์ ทั้งหมดนะครับ วี เอ็กซ์ ทั้งหมดนะ แล้วก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะส่งงานแล้วมั้งถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับก็เซ็ตช่วงหน้า เป็นสปริงนะครับของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ชุด arm ต่างๆเนี่ย วี เอ็กซ์ แปดสิบ หมดเลยนะ กันเซกันโคลงอะไรพวกนี้ครับ วี เอ็กซ์ หมดเลยนะครับ เนี่ยพอพอ พอเราไปเป็น arm เนี่ยมันก็สามารถที่จะโหลดลดลงมาได้ นะครับแต่ถ้าเป็นแหนบ BIG-M ยังไงก็ต้องสูงครับ ด้วยคัสซีที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย <laughs> นะครับมันก็จะทำให้รถสูงอ่ะเพราะซีมันงเพราะซีมันงอลงมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูดิมันไม่ได้ตรงนะ มันงงมาเลยตามอย่างเงี้ยนะครับ อ่า จากเมื่อวานคุยคุยกับพี่แดงแล้วพี่แดงเขาบอกว่าโอเคครับก็ชอบนะครับ คือหนึ่งรถมันไม่สูงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันแมทกับยางสามสิบเจ็ดแล้วโหนี่คูเปอร์นี่ คูเปอร์สามสิบเจ็ดนะครับช้างใช้คูเปอร์สามสิบเจ็ด สิบสองจุดห้าศูนย์ สิบเจ็ดนะครับ อ๋อแสดงแม็กก็ต้องสิบเจ็ด แม็กน่าจะ off ศูนย์นะ มองแล้วน่าจะ off ศูนย์นะครับอืม ก็ได้รูปได้รูปทรงรถที่ ไม่สูงจนเกินไปเหมือนเก่านะครับ เนี่ยลงตัวเลย นะอ่าดูไกลๆเพื่อน นะครับ ลงตัวเลยนะครับอ่าพื้นที่มันแคบนะ ก็ ด้านหน้านะครับ อุปกรณ์ที่ เจ้าของรถเขาใส่มาก็จะมี กาดนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแข็งแรงมากนะครับโอ้โหนี่กระแทกนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับดู บึกบึน นะครับวินก็ใช้ แปดสองเจ็ดสี่นะครับอ่าแปดสองเจ็ดสี่ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับผมเลยนะครับ ใช้เชือก อืม เป็นเชือกนะครับ ตัวเดียวกับผมเลยนะครับ คานหน้าก็ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็กันสะบัดโปรคอมนะครับอ่าโอ้โหนี่อาร์ม มือลงมือลิงนี่แข็งแรงมากเลยอะนะครับ บึกบึน อ่ามีกาดกันทำกาดกันกระแทกด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าคันนี้ ถ้าผมเห็น ช่างเบียร์เขาบอกว่าเพลาคม เพลาโคมลี่นะ ไอ้เฟืองในโตเฟืองในโต เฟืองในโตด้วยนะครับเพื่อนๆเฟืองในโตนะแล้วก็เพลาในโตด้วยครับ โอ้โห แข็งแรงไม่ต้องกลัวปึ๊กไปเลยนะครับก็กระต่ายทองก็ทำเป็นซุ้ม สปริงนะครับยกชุด วี เอ็กซ์ มาเลยง่ายๆนะครับ ทำอาร์ม นะครับทำอาร์ม ตอนนี้ เพราะปกติรถคันนี้ที่ผมเห็นครั้งแรกมันสูงครับ แต่พอเป็นสปริงแล้วมันไม่สูงแล้วเห็นไหมเพื่อน เขาก็จะมีกาดกันกระแทกทั้งคันเลยเพื่อนเห็นไหม นะครับเนี่ย โอ้โหที่ชนหินไม่ต้องกลัวเนี่ย โอ้โห ปึ๊กเลยอะเหล็กโอ้โห อ่าโอเคครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ อ่า จากเดิมเป็นแนบนะครับแล้วก็มาเซตเป็นสปริงเพื่อจะเอารถลงนะครับปกติคันนี้มันสูงแต่เนี้ยหมด มันก็จะ match กับยางสามสิบเจ็ดนิ้วเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย match กันเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับเพื่อนๆใครที่ชอบนะครับ อ่ารถเนี่ยออฟโรดเนี่ยนะครับมันแล้วแต่คนชอบนะชอบใครชอบมันนะครับอืมเราก็ต้อง ทำในสิ่งที่เราชอบนะครับ แต่งใครแต่งมันสไตล์ใครสไตล์มันนะครับอย่างสไตล์แบบนี้ก็ อีกเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับรถ BIG-M ใครที่มีนะครับ พร้อมลุยพร้อมรบพร้อมเที่ยวนะครับคันนี้เด็ดนะครับเฟืองไนโตรด้วยนะ เฟืองไนโตรเพลาไนโตร โอ้ชุดนี้ก็หลายตังค์แล้วเพื่อนๆอ่าเฉพาะ เฟืองหน้าเฟืองหลังเพลาหน้าเพลาหลังหลายตังค์แล้ว นะครับแล้วก็แหนบ แหนบหน้านี่รู้สึกจะยาวมากเลยเอ้ยแหนบหลังแหนบหลัง เพื่อนๆดูนะ ยาวบูดเลยดูดิโอ้โหมองไกลๆดิ ดูดิ แหนบยาวๆนะครับเฮ้ยแต่แอบเห็นคันนี้มี ตรงเตงเอเลี่ยนด้วยนะครับอ๋อใช่ใช่ อ่าพี่แดงเขาเคยถามผมอยู่นะครับเขาก็ไปจัดมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นของอ่า อ่าพี่แดงเขาไปจัดมาแล้วนะครับเขาเคยคุยกันอยู่แล้วเขาก็ไปจัดมานะครับ ก็คันหลัง วี เอ็กซ์ แปดสิบ เหมือนกันนะครับมีกันกระแทกกันกระดกนะครับอ่าเพราะเดี๋ยวนี้คาน วี เอ็กซ์ คานพาราโดราคาไม่หนีกันนะเบียร์เนาะ
ครับ
อืม พาราโด วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกเนี่ยนะครับราคามันไม่หนีกันเพื่อนนะครับ เราเลือกได้เราเลือก วี เอ็กซ์ เลยดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
มันจบทุกปัญหาใช่ไหมเบียร์
ใช่ครับ
วี เอ็กซ์ เพราะว่าเพราะว่า วี เอ็กซ์ มันจะได้คานที่ใหญ่กว่า
ใช่ครับ
เฟืองใหญ่กว่า
ครับ
แข็งแรงกว่า
ครับ
อ่าแล้วก็คานกว้างสวยงามเนาะ
ครับ
อ่าเพราะบางคนบอกพี่ผมเอาคานคานหลังคานหน้าอย่างเดียวได้ไหมคานหลังเดินได้ไหมจริงๆมันทำได้แต่มันก็ไม่
ครับ
work ใช่ไหมเบียร์
ครับ
อืมถ้าเป็นเบียร์แนะนำลูกช่างก็จะต้องแนะนำอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าข้างหลัง
อ่า
บี เอ็กซ์ มันเป็นเพลาลอยแล้วครับ
อ่าแล้วมันแข็งแรงด้วย
ใช่ครับ
อ่าแล้วได้ข่าวตอนเนี้ยคานนี่ต้องซื้อยกหน้าหลังจริงไหม
ครับ
ไม่แยกแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าครับ แล้วราคามันไม่หนีกันนะ
ใช่ครับ
อ่าพาราโลพาราโด วี เอ็กซ์ ราคาไม่หนีกัน
ใช่ครับเท่ากันเลย
อืม ต่างกันหลักพัน เราเล่นคานใหญ่ไปเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็เป็นแนวทางนะนะครับก็เดี๋ยว กบดำก็พามาให้ชมอีกหนึ่งแนวทางสำหรับ BIG-M คันนี้นะครับพร้อมรบแล้วตอนนี้ จะไปบุตรคันนี้ อุปกรณ์ก็พร้อมนะ
ครับ
เฟืองในโตเพลาในโตก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ คุณมาทำอะไรครับ คุณมาทำอะไรปิดปากก่อนปิดปากเออคุณมาทำอะไรครับ
มาชมรถครับมาหากบดำครับเอฟ
มาจำรถ มาหากบดำวันนี้ตัวเป็นๆเลยใช่ไหม
ซี อ่าเจอกบดำตัวเป็นๆเลยต้องรีบมา
<laughs> นี่นี่ตำนานนะตำนานคาริเบียนที่ยังมีลมหายใจ
ต่ำจนแหลกเลยครับ
ตำ ตำก็เยอะ <laughs> ตำจนแทบจะหมดตูดแล้วอะ
หมดแล้วครับไม่ต้องแทบครับ
<laughs> หมด ยังยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
อ่ายังอยู่เก็บไว้อย่าขายนะ
ไม่ไม่
อ่าไม่ขายไม่ขาย
ไม่ขายขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อ
คือเรื่องเรื่องมันขายไม่ได้ <laughs> เอาโอเคครับคันนี้ก็ ก็ก็เข้ามาทำตามที่กบดำถ่ายไปนะครับหลายรายการอยู่เหมือนกัน เฮ้ยดูเครื่องดีกว่าเขาว่าเครื่องคันนี้เด็ดนี่มีไหมอันนั้นไอ เปิดดิเปิดพี่ดิ อ่าอ๋อเปลี่ยนโช้คด้วยนี่ นี่ครับนี่ไม่ใช่เจ้าของรถนะ <laughs>
ผ่านมาเห็นรถกบดำครับเลยต้องแบบ
อ๋อ คือจะมาขอลายเซ็นว่างั้นเถอะ
ใช่เป็น เอฟซี
เฮ้ยแต่ลายเซ็นไม่ให้นะ เซ็นไม่เป็น <laughs> อ่าเดี๋ยวต้องดูผมไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไรนะ
เออไม่เป็นด้วยรถคันนี้
หรือว่าเครื่องเดิม
เดี๋ยวนะผมหาข้างก่อน
เนี่ยไม่เคยขับรถใหญ่ไงขับจากคาริเบียนก็อย่างเงี้ย
ทั้งนี้ ผมติดตามตลอดเลยครับกบดำเนี่ยผมกดไลค์ตลอดเลย
กดลงใช่ไหม <laughs> เฮ้ยกดขึ้น
ไอ้บางทีผมกดขึ้นแล้ว
อ่า
ผมกลัวไม่ได้ไม่ได้ไลค์อ่ะผมกดสองทีเลย
อ่ากดให้แม่งลงมา นี่ เอฟ ซี นะต้น เอฟ ซี โอ้โหนี่ตำนานคาริเบียนนะนี่รุ่นเก่าๆต้องรู้จักนี่คนนี้เล่นทุกอย่างเรือยังยังอยู่ไหม
อยู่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 
รถมอไซค์
อยู่อยู่
อยู่ทุกอย่าง <laughs> นี่เอาทุกอย่างนะครับคนนี้ เบียร์มันเครื่อง
ไม่เอาอย่างเดียวงานกับการงานการไม่เอา
งานการไม่เอา ขับแม่งแต่รถ
เออ นั่นดิ
นี่คนนี้ทั้ง อะไรนะสะเทือนน้ำสะเทือนเหลืออากาศ
เหลืออากาศไม่มีใครไปด้วย
ล้มบินล้มบิน
ไม่มีใครไปด้วยชวนแล้ว
จะชอบใช่ไหม
อยากอยากลอง
โอ้โห มันเอาทุกอย่างจริงเว้ยก็ต้องยอมมันว่ะ
ตายไปคุ้มค่า
อ่าเดี๋ยวก็ตายแล้วนะ
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
โควิด
ใกล้แล้วด้วยโควิด
อืมอืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวอ๋อเปิดแล้ว โอ้นี่เครื่องอะไรเอ่ย คิว ดี
ครับ
อ๋อ คิว ดี สามสิบสองครับเพื่อนๆโบอะไรอะ โบอะไร
โอ้ดีแม็กครับ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อวานพี่แดงโทรมาหาพี่อยู่เขาคุยว่าโบอะไรโบดีแม็กโคงโคงหลัง โบ เอฟ ห้า ไม่ใช่เหรอหรือว่าดีแม็ก
ดีแม็กครับ
ดีแม็กใช่ไหม
แต่ดวงภายในครับ
รู้สึกว่าเขาจะโมโมโคงหลังมั้งเมื่อวานคุยกับแกอยู่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่อง คิว ดี สามสิบ สามพันสอง เซ็ตโบโมปั๊มเนาะ
ครับ
โอ้โหพุท ย้ายมาน้ำไปโล่งเลยเพื่อนๆดูดิ ชิลเลยอ่ะ อ่า เกียร์อะไรเบียร์
เกียร์เซิร์ฟได้ใหญ่ครับ
อ่านะครับก็ เขาเรียกอะไรหัวใจเดียวกัน
ครับ
หัวใจนิสสันเหมือนกันเนาะ
ครับ
อ่าเขาเรียกครบถูกคู่นะครับหัวใจเดียวกันก็ข้ามไม่ได้ข้ามสายพันธุ์
ครับ
แค่เปลี่ยนเครื่อง
ครับ
อ่าจากปกติมา สองพันห้าร้อย
ครับ
นะฝาแดงก็เปลี่ยนเป็น คิว ดี สาม สามพันสองนะครับ ได้ข่าววิ่งน่าดู
วิ่งครับวิ่ง
ใช่ไหมเออ อ่าเกียร์ครับเกียร์เกียร์ แหมวันนี้มาเจอตำนานคาริเบียนจะได้เดี๋ยวดิ นี่ไม่เห็นหน้านานเนี่ยพี่คิดว่าไปแล้วเลยยังอยู่ใช่ไหม ยังมีชีวิตอยู่ โอ้โห เผาสีชมพูแป๊ดเลย ครับเกียร์เกียร์เซิร์ฟนะฮะ อ่า ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอ่า มีการดำ คานดำลายแข็งแรงทนทานบึกบึน
สวัสดีครับช่างกบ
อ้าวสวัสดีพี่โอ้ พี่เผือกมาทำอะไร มาทำอะไรเนี่ย ฮะ
ล้างรถมา
ล้างรถมา
ไม่เลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โห เปลี่ยนยางใหม่นี่วะ
ชอบใจหมู่นี้ไงหมู่นี้ทำรถดีไงก็เลยต้องมาแวะทุกเที่ยว
อ๋อ นี่ ทำที่ไหนพี่
อ๋อช่างรุดครับช่างรุด
ช่างรถเหมือนกัน
ครับผม
โอ้โหดูหน่อยดูหน่อยโอ้ย นี่วางคานเปล่า
ยังไม่ได้วางยังไม่ได้วางยกด้วยสี่นิ้วเฉยๆ
เอ้า แล้วไอ้คันไหนที่ว่าวางคานไม่ใช่คันนี้เหรอ
สตาร์ด้า
อ๋อตาด้า อ๋อ ทุ่งใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไปทุ่งใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เต้นไปเขาป่ะ
ไม่ได้ไป
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ขี่เรือดีฟ้านอนโรงแรม
นอนโรงแรม
เรียกเด็กดิ้งมาเสิร์ฟ
เออถ้าไปถ้าไปทุ่งใหญ่อ่ะ
โอ้เหนื่อย
อ่ะเป็นเป็นสายนี้ไปแล้ว โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ เอามาให้ชมนะครับสำหรับอีกหนึ่งคันที่ทำการ ปรับแต่งช่วงล่างด้านหน้านะครับแล้วก็มองลงหม้อน้ำในที่สำนักกระต่ายทอง นะครับสี่คูณสี่พี่รุตนะครับกบดำก็เอามาให้ชมไปละสวัสดีครับ เดี๋ยวว่างครับไปถ่ายรถ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับไม่เอาซาด้ามาให้ดูมั่ง <laughs> ก็ใครที่มีก็ มีก็เพื่อนๆก็ โอ้โห ชมแบบชมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับมาประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ข่าวว่าพี่แดงเขาก็จะมารับกลับแล้วนะครับจากแหนบมาเป็นสปริงนะครับจากแหนบมาเป็นสปริง หน้านะครับแล้วก็กดลดลงกดลดลงนะครับปกติแล้วคันนี้มันจะสูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็เดี๋ยว กบดำ
ได้อย่างอย่าง
ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ได้อย่างอย่าง
อ่าก็คลิปนี้
ไม่เอาที่ผมอ่ะ
ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กบดำด้วยเด้อนะครับแล้วก็พยายามจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับมีความเจริญนะครับสุขสมหวังในหน้าที่การงานนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้ชม ฝากสินค้า เอ ดี เอ็ม นะครับไว้ในอ้อมกอดนะครับใครสนใจก็ทักกบดำได้นะครับแล้วก็พริกทอดละแหลกนะครับของขวัญปีใหม่ใครที่จะเอาไปฝาก พี่น้องฝากเพื่อนฝูงก็แนะนำนะครับพริกทอดละแหลกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, oh my god, but bad, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough.